สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทดลองทำนานะครับ วันนี้เรามาหว่านปุ๋ย ตอง8นะครับ อายุได้ประมาณ 15-16 วันนะครับ ประมาณ 16 วัน หลังจากคุมเลนแล้วก็ คุมน้ำมาตลอดนะครับ พยายามเปิดน้ำตลอดไม่ให้ดินโผล่นะครับ วันนี้ก็เลย เมื่อกี้ไปหว่านปุ๋ย1กข107มาก็เลย นัดหว่านทีเดียวเลย ก็เลยมาหว่านที่ตอง8ด้วย ตอง8ก็อายุ 16 วันนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังหว่านเก็บขอบอยู่นะ มีพื้นที่ 14 ไร่ เราใช้ปุ๋ย 20-88 นะครับ ต้นข้าวค่อนข้างโตเร็วอยู่นะ เพราะว่าอายุ 85 วัน ตอง8นี่โดนก็เก็บขอบ ถังแรกจะได้ รอบนาไหมเนี่ย อันนี้ก็เก็บขอบๆไปก่อนนะครับ นาค่อนข้างไกลอยู่ <coughs> ข้าวดิดข้าวเด้งของนาเพื่อนบ้านขึ้นดีจังเลยนะครับ แต่ของเราจะอันนู้นนะครับเขียวๆนู้น เขียวๆนู้น วันนี้ก็มาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับหว่านปุ๋ย อันนี้เราหว่านอยู่ที่6ลูกนะครับ 2800 2088 นะครับ ปุ๋ย 2088 หว่านข้าว ตอง8นะครับ อายุ 16 วัน ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ